ยุคติดขือที่สามสมาชิกชมรมคนติดขือประกอบไปด้วย กิมลังช้าง
ทีไม่หยิบหินไม่หยิบหินไม่หยิบหิน
เจมนักวาบขี้ดงขี้ลือ พี่หมีเป่าปากเค็ม
อ๋อ
อนุพลังใบ
นี่มันหอมจริงๆ
พี่พศสายซี่
ไอ้คอนเทนต์
พวกเราคือชมรม ขวาเป็นการใจบอลเนาะ อ๋ออย่างนี้ป่ะปึ๊บโอ้โหได้แล้ว เออ มา ชึบเรียบร้อย อ่ะต่อไปเป็นอะไร ส่งบอลข้ามห่วงเหรอยิงข้ามห่วงนะฮะมา ฟึบกด F นะฮะต้องลากเมาส์อุ๊ยอีกนิดเดียว ฟึบ อีกครั้ง เรียบร้อยโอ้โห อ๋อบอลจะส่งมาต้องโมงครับมา โมง แบบนี้โอ้โห ฟึบออก อือได้แล้วนะครับ มาโมงได้อีกทีโอ้โหนาย ฟึบ แท็บอ๋อกด คลิกขวาด้วยนะเดี๋ยว ฟึบ เฮ้ยเออ คลิกขวาอีกทีเรียบร้อยนะครับยังนะ อ้าวอะไรนี่ อีกจัดเกมอคอมพิวเอาผมแค่จุดเริ่มต้นนะครับสำเร็จแล้ว ถ้วยรางวัลขึ้นมาเลยนะครับ อืมนั่นแหละครับอ๋อฝึกซ้อมนะ มองครับเล่นยังไง แท็กติกต้องมานะครับจอมแท็กติก อืม เออนะครับ อืมเข้าใจละ เข้าใจรูปแบบการเล่นแล้วโค้ช วางแท็กติกได้แบบสุดยอดนะ อันนี้เราเจอลงแข่งสนามจริงวะ เอายัง ต้องซ้อมกับลูกทีมก่อนนะ นี่ ยังไง อืมเอาละสนามจริงมาแล้ว สิบเอ็ดตัวจริงไหม เอาไม่ใช่อะห้าคน อะไรครับ บูล็อกเลยมันไม่ใช่ไหม ลงสนามที่เรียบร้อยนะครับศึกนี้จะเป็นยังไงตัดสินกันได้ใน REMATCH season ศูนย์โอ้ทำไมเป็น season zero ซะนั้นนะไม่เข้าใจ season ศูนย์ซะนั้นเจ๊เกมน่าจะเพิ่งปล่อยมา
โอเคก็จบลงเมื่อนี้เมื่อคนโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีครับเย่